สวัสดีงามนะคะ เด็กๆผู้ปกครองและคุณครูทุกท่านนะคะ วันนี้คุณครูจะมาอ่านนิทานอ่านหนังสือเรื่อง Tatty Mouse นะคะ The Mend It Make It Mouse เจ้า Tatty Mouse นะคะ ชอบซ่อมนะคะชอบซ่อมซ่อมต่างๆนะคะ แล้วก็ Super Race อู้เขาจะไปแข่งขันรถโกคาร์กันนะคะ มาดูซิว่าเขาทำอะไรกับรถโกคาร์กันนะคะ เรามาเริ่มจาก introducing เรามารู้จักเจ้า Tatty the Mouse กันเลย The Make It The Mend It and the Make It Mouse ว่าเขามีอะไรเป็นเอาเป็นเป็น tool ของเขานะคะ เป็นสิ่งที่เขาใช้ในการซ่อมนะคะ ก็มี set square spanner เห็นกันไหมคะ bolt หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ bolt hammer hammer pencil saw chisel glue ruler scissors เรามาดูกันสิ Tatty Mouse want to race เขาต้องการไปแข่งรถกันนะคะ เรามาดูกันสิว่าเขาทำอะไร Her friend around the tracks เพื่อนของเขาอยู่รอบๆ track แล้วนะคะ รอบๆ track racing track แล้วนะคะ เย้ เรามาดูกันสิ So she found some spare old wheel. เขาเจอ spare old wheel นะคะล้อรถนะคะ หรือว่ายาง tire นะคะแล้วก็รถ spare wheel ก็คือล้อรถนะคะ คุณครูพยายามเปิดเปิดไม่ได้ โอเค เห็นไหมคะ เขาได้สองอันแต่คนละสีเห็นไหมคะ ว่าเขาดูซิว่าเขาจะมาทำอะไรกับกับการแข่งขันนะคะ เขาจะทำ go kart ก็คือรถรางนะคะ ที่จะแข่งนะคะ and boxes rope and snack ooh and sack sorry and sack แล้วก็กระเป๋านะคะ แล้วก็มี sack มีอะไร แล้วเขาก็มีทรายมีอะไรนะคะ rope ก็คือเชือกนะคะ เชือกและ sack ก็คือ the กับถุงนะคะ sack ก็คือถุงนะคะ โอเค เรามาดูกันซิว่ามีอะไรบ้างดูดูดู Tatty's in her workshop จาก Tatty ก็ไปที่ workshop ก็คือที่ที่เขาทำงานของเขานะคะ ที่เขาสามารถทำงานนะคะ เห็นไหมคะ เขามีอุปกรณ์ครบเลย อันนี้เรียกว่าอะไร clock เก่งมาก ๆ ค่ะ And now her friends all whiz about. ตอนนี้เพื่อนเขาก็มีโกคาร์กันทุกคนแล้วใช่ไหมคะ Good recycle นะคะเด็กๆรู้นะคะอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ เรามาทำ recycle ได้หลายอย่างเลย เห็นไหมคะ Oh, here go go kart uh, ready to go start ready next set go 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 นะคะ แล้วก็วู Finish line in Tatty's Go Go Karts. โอเคนะคะ เห็นไหมคะ เรารีไซเคิลแล้วก็ได้สนุกด้วยนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้เราร้องเพลงแบบนี้เราควรจะทำอะไร Zoom zoom to the moon นะคะ เราจะไป to the moon กับ rocket กันนะคะ ทำอะไรที่แบบ super rise แล้วก็ invention กันนะ invention ก็คือที่แบบว่าดัดแปลงนะคะ งั้นเราจะไป to the moon กันนะคะ เรา zoom zoom to the moon นะคะ พร้อมกันหรือยัง Zoom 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 we zoom into the moon. Zoom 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 we gonna be the zoom. Five four three two one blast off. เอาอีกครั้งไหมคะ อีกครั้งนะคะ Zoom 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 we zoom into the moon. Zoom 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 we gonna be the zoom. Five four three two one blast off. เก่งมาก ๆ เลยนะคะทุกคน โอเคนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ Sweet Dream ฝันดีนะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่างๆมากมาย เด็กๆจงเรียนรู้ไป ครูในจะเอาใจใส่ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน เรียนรู้อย่างสนุกสนาน